มีคลองคลองลงแถว
ลองแถว
คลองลงแถวหมู่บ้านมาสร้างใหม่อ่ะที่ว่า
แล้วปล่อยน้ำลงด้วย
ลงก็ก็น่าจะทำนองนั้น แล้วแล้วต่อไปตรงข้ามหมู่บ้านที่ก็จะมีลงตรงทางเข้า
เฮ้ยวันนี้เรามีไกด์เว้ย
มีไกด์
ไกด์บ้านอยู่นี่ป่ะเนี่ย
อะไรนะ
บ้านอยู่นี้ป่ะครับ
บ้านอยู่เนี่ยค่ะ
น้ำท่วมไหม
ท่วม
ลงเร็วไหม
ก็ลงเร็วสองวันก็ดีหน่อย
สองวัน โอ้โหเขาใจดีนะเนี่ยให้สองวันเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเสร็จก็ลงเร็วเลย
ลงเร็วแล้ว
แล้วเขาไปติดเตียงเป็นไรอ่ะ
ติดเตียงแบบว่าอันนี้เขาแบบตกจากที่สูงอ่ะหลายปีแล้ว
อ้าว แล้วใครดูแลเขาอยู่อ่ะ
ภรรยาเขา
อ้าวแล้วมีลูกไหม
ลูกเขาเรียนจบแล้วทำงานแล้ว
อ้าวแล้วมาดูว่า อยู่กี่คนกันนะ
อ๋อหลายคนอยู่อ่ะ
แล้วติดเตียงกี่คน
ติดเตียงสองแม่เขาอีกคนนึงแล้วว่าพ่อเขาก็เพิ่งผ่าตัดหัวใจไงแต่เวลาท่วมทีมันถึงลำบากพวกเขาไง
อ้าว อ้าว อ๋อมันท่วมหมดเลยแบบนี้
ตรงนี้ก็ขึ้นเนี่ย
อ้าวฝากขอพี่ชาด้วย
<laughs> ครับ
อ้าวพอประเวศ
ฝากขอเขตประเวศนะครับ
มาเลยพรุ่งนี้ อ้าวแต่ไม่มีอสมาดูเนี่ย
ก็มีอ่ะ
วันนี้โชคดีขอบคุณนะหมู่บ้านทุ่งเศรษฐีที่แจ้งมาได้ได้โอกาสมาเยี่ยม
อ่าอ่าก็เออ บอกบอกข่าวให้เขาว่าเผื่อมาดูแลมั่งอย่างเงี้ย
แล้วทำอะไรเนี่ย
อะไรนะคะ
เขาทำอะไรเนี่ย
อันนี้เหรอ
ทำข้าวกับข้าวเหรอ
อันนี้ก็บ้านเขาที่ทำ
สวัสดีครับ
อ้าวผู้ว่ามาเยี่ยม
เป็นไงบ้างฮะ อยู่กันกี่บ้านเนี่ย
<laughs> นี่ก็มีครอบครัวเนี่ยก็
บ้านบ้านสุดท้ายก็มีคน
เออ
เป็นไรอ่ะ
ติดเตียงด้วย
อ๋อน้ำเข้าบ้านไหมท่วม
ท่วมครับ
เข้าเข้าเลยไหม
เข้าเลย
นานไหมท่วมอยู่นานไหม
ก็สักพักหนึ่งเพราะว่าเขาสูง
แต่เดี๋ยวก็ทำนั่นน่าจะดีขึ้นนะทำตรงนู้นน่าจะดีขึ้นนะ
เดี๋ยวทำประตูปิดกั้นไว้นะฮะ
อยู่มานานยังเนี่ย
โอ้สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายแล้ว
แล้วทำอะไรเนี่ย
ข้าวนา
แต่คนป่วยอยู่บ้านนู้นอยู่กี่คนครับเนี่ย
อยู่นี่อยู่ประตู
อ๋อ มีไฟใช้ใช่ไหม
เดือน
เข้าออกทางนี้เป็นหลัก
เดือน ผู้ว่ามาเยี่ยมแล้ว
แล้วอยู่หลายหลังเลยแถวนี้ ดีไว้มีคนพามา
อันนี้เวลานั้นมันจะล้นเข้ามาข้างในนี่ไง
ไม่มีเขื่อนนี่ใช่ไหม
อ่า อ่า
เป็นแค่ทางเดิน
อันนั้นอันนี้ก็เข้าบ้านเขาไงใช่ไหม อันนี้ที่เห็นเนี่ยมอมบดร่องรอย
แต่ว่าน้ำมันน่าเราไปกั้นเลยเนาะ
กี่หลังครับเนี่ยข้างใน
ก็มีแค่นี้ค่ะหมดละ
เฮ้ยเนี่ยต้องมันลอกด้วยนะเนี่ย เฮ้ยพี่เสร็จแล้วต้องลอกหมดนะเนี่ย
อันนี้ของท่านเป็นของเขตกันเดี๋ยวผมประสานทางประเวศ
แต่เขาก่อสร้างอยู่ไง
แต่ถ้าเร่งด่วนเดี๋ยวผมทำให้ก่อน
อืมโอ้